เรียบร้อยแล้วนะ
เจรจาแล้วเจรจาแล้วเขาเริ่มอ่อนแล้ว
จะร้องเพลงนี้นึกไม่ทัน
ดีใจจังเลย ที่ได้พบองค์หญิงอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นการแสดงของพระเอกชัดเจนและน้องแอมปริญญา
กระหม่อมก็เขินเหมือนกันพระเจ้าค่ะ มองกี่ครั้ง ก็ยังสวยยังสวย พูดด้วย ใจจริง ช่างน่าชมสมเป็นหญิง เป็นหญิง รักยิ่งกว่าใคร รักพระเอกเบิร์ดเดย์จะไม่เกเร ทุ่มเทหมดใจ ยังเฝ้าห่วงห่วงใย ไม่ยอมให้ใคร นั้นมาแย่งชิง ไม่เคยพระเจ้าค่ะ พูดตรงๆจงเชื่อถือ เชื่อถือน้องคือคู่ครอง
กลัวจะทำให้มนมอง มนมองทิ้งน้องเดียวดาย
มีแอม ปริญญา ทุกวันเวลา ไม่มาห่างหาย
มีเบิร์ดเดย์เคียงกายรักไม่เสื่อมคลาย ถ้าใจ ผูกพัน
หน้าต่างมีหู ประตูมีช่อง ทำอะไร ไม่เกรงใจผู้คน ก็อายผีสางเทวดา โดยเฉพาะฟ้าหญิง เป็นราชธิดาแห่งแผ่นดินอังวะ ไม่สมควร ที่จะลดตัวลงมาเกือกกู้ไก่ทหารชั้นต่ำโดยเฉพาะทหารแห่งแผ่นดินตองอู เฮ้ยมึง กูจะเตือนอะไรไว้ให้ อย่าไฟสูงจนเกินสั่ง ไฟรักจนเกินตัว ระวังเงาหัวมึงจะหาย
พูดจาอะไร ระวังปากไว้บ้าง ถอนคำพูดซะ
กูไม่ถอน
ก็ให้มึงถอน
กูไม่ถอน
ไม่ถอนเหรอวะ
เฮ้ย หยุดได้คอย หยุดการกระทำของเจ้า ถึงแม้ว่าเราสองคน ตำแหน่งจะเท่ากันคือราชบุตร แต่ด้วยชาติกำเนิดของข้าสูงส่งกว่าเจ้า ใครถูกผิดกูไม่สนใจ ขอโทษเดี๋ยวนี้
ข้าขอโทษเหรอ ไม่มีทาง เพราะข้าอังสุมาไม่ผิด ชาติกำเนิดของท่านจะเป็นใคร ข้าไม่สนข้าสนแค่ว่า เราอยู่ที่อ่างว่าเรามีตำแหน่งเท่ากันคือราชทูต ข้าไม่อยากมีปัญหามากกว่านี้ต่างคนต่างอยู่ซะดีกว่า
ถึงวันนี้เหรอ ปากเก่งนักใช่ไหมได้ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ มีมึง ไม่มีกู
ระวังตัวด้วย มีเรื่องกันด้วย
ระวังตัวด้วยมังสุมา
เกิดอะไรขึ้น
ขอเดชะพระองค์ท่าน
มังสมา องค์ราชบุตรสมิงเลือดฟ้า ทะเลาะกันเรื่องอะไร
การครั้งนี้กระหม่อมทั้งสองไม่ได้ทะเลาะกันพระเจ้าค่ะ
เออขอได้ใช้พระองค์ท่าน ราชบุตรเก้าของฉัน แค่อยากจะประลองฝีมือด้วยนิดหน่อยเองพระเจ้าค่ะ ประลองฝีมือเวลาอะไรกันเลยพระเจ้าค่ะ เรื่องอะไร ทำอะไรกัน ทะเลาะกันหรือเปล่า
ป่าป่าเพชรฝ่าบาทเก้าโมงชันนอนนอนเลยอ๊อกกำลัง นั่นแหละปวดไส้
แล้วพวกเจ้าล่ะ
ขอเดชะทรงได้โปรดพระองค์ท่าน
ว่าอย่างไร
อย่าทรงตกพระทัยไปเลยพะยะค่ะ มันเป็นการประลองฝีมือกันเท่านั้นเอง ระหว่างแผ่นดินหงสากับตองอู ประลองความแข็งแกร่งกันแค่นั้นพระเจ้าค่ะ
เมื่อเป็นคำพูดของอุปราช ข้าพเจ้าก็เบาใจ ถ้าเด็กมันอยากจะประลองฝีมือข้าก็ไม่ห้าม เอาละ ถ้าข้ามองทุกคนผิดก็ขอโทษ เมื่อไม่มีธุระหมดกิจก็แยกย้ายกันเข้าพักเถิด ขาดตกบกพร่องอะไรก็บอกกับข้าผู้นำแห่งอังวะก็แล้วกัน
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ ระวังเงาหัวของเจ้าเอาไว้ มึงทำเจ้านายกู
วางไว้ วางไว้ก่อน
รีบมาเอาคืนไปเลย
สมัคร
องค์หญิง กระหม่อมสัญญา ว่าสงครามของตองอูและอังวะ จะไม่เกิดขึ้นพระเจ้าค่ะ สัญญาพระเจ้าค่ะ
นี่มึง ออกมาตั้งหลายวันแล้วนะเว้ย
ตอง ไป
ว่าไง
แล้วก็พี่โต ด้วยการนี้ ตัวข้าน่ะ คงจะกลับตองอูไม่ได้แล้ว
ทำไมวะ
เพราะว่าหัวใจของข้า อยู่ที่นี่แต่แล้วอ่ะเพื่อน เฮ้ย ด้วยการนี้ ข้าต้องการฝากจดหมายนี้ ไปถึงพระองค์ท่านรามา และมีโอกาสเราทั้งสามคนคงจะได้เจอกัน
ถ้าอย่างนั้นมึงก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน
มึงเป็นอะไรวะเนี่ย
โธ่
ทำไมไม่กลับมาด้วยกันล่ะ
จะกลับได้ยังไงล่ะมึงไม่เห็นเหรอว่าออกจะมาแล้วพระองค์ท่านเพี้ยนขนาดไหน
ไม่
จะคิดมากไปยังไงตอนนี้พระองค์ท่านเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปยังไงอ่ะ
อะโธ่มึงดูสิล่ะตอนนี้ก็พูดคนเดียวแบบนี้มันไม่เพี้ยนได้ยังไง
คนที่เปลี่ยนไปคือมึง
กูไม่ได้เปลี่ยนกูมีเหตุผลของกูสิวะ
เอาละถ้ามึงคิดอย่างนี้มึงกับพวกเราขาดกัน
ไอ้แม่ง
กูได้อยู่กับน้องพนันมึงมันเนรคุณมึงอยู่คนเดียว
ถ้างั้นมึงกับกูก็ขาดกันไปเลย
เอาเลย
ฟังกูก่อนสิวะ
อะไร
พอแล้วมันบอกว่าโอ้โหองค์รามมาเปลี่ยนไปจริงๆเหรอ
เออ
ฉันอยากจะรู้เหมือนกัน ว่าองค์รามมันจะเปลี่ยนหรือเพี้ยนไปจริงๆหรือเปล่า ทำไม ฉันน่ะมองแป๊บเดียวฉันก็รู้ ว่าองค์รามมันจะเปลี่ยนหรือเพี้ยนไปหรือเปล่าว่าฉันเคยเป็นมาก่อน รักษาหายมาแล้วย่อมรู้ดี
ถ้างั้นมึงไปกับกู
ดีเหมือนกันรีบเดินทางเถอะเดินทางด้วยกัน
ไป ขาดกันกูขาดกัน
ไป โอ้โหไม่ฟังเหตุผลกูเลยไอ้เพื่อนตรงนี้นี่